กินยามาแหมมันเลยอึดประวัน ดีครับว่าซั่นว่า อันเฮงเหนือเฮงเหนือ ติดปากเอิ้นเฮงเหนือเด้ซื้อเฮงเฮงมานี่ เฮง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  อ่า พี่อ่าพี่อ่าพี่จะเอาอีกช่องหนึ่งขึ้นบ่รู้ว่ามันเป็นเป็นเฮงเฮงอีหลีหรือบ่เฮง ลนลนลนว่าซั่นว่า อีกช่องหนึ่งเด้อ Sue DK ฟรีสไตล์ แม่คะ รักแม่นะคะ จูนขอตัว นอนก่อนนะคะ นอนนอนนอนลูก เพราะว่าสมองมันจะได้ นอนแต่หัวค่ำนะลูกจูน หนูเรียนหนังสือเนี่ยหนูอย่าหนูอย่าวิ่งให้มากนะลูก หนูต้องเอาหัวสมองไปใส่กับการการเรียนหนูนะลูก ป้าไปไหม ไปสิ ก็บ้านตัวเองบ้าน บ้านป้าเองเนาะ Sue DK ฟรีสไตล์จดไว้จดไว้ สุเนี่ยเนี่ยไหมเหมือนเหมือนเหมือนสุบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยก็ Sue DK เหมือนกัน แต่บ้านนี้มันเป็น Sue DK แล้วก็มาดามนอร์เวย์ แต่อีกบ้านจะเอาขึ้นร้องเพลงน่ะ มันเป็น Sue DK ฟรีสไตล์ นอนหลับฝันดีนะลูกจูน รักติดปีกสวัสดีจ้ามาดามบูยายไพ่เด้อรักติดปีก ป้าไปไหม ไป มันเป็นบ้านป้าเองป้าก็ไปสิครับ ไม่ไปได้ยังไง เพราะที่บอกอยู่เมื่อกี้เนี่ยคือบ้านป้าเอง แต่ป้ายังไม่ได้ขึ้นตอนนี้ แต่ป้าจะเอาขึ้นอยู่ป้าจะไปออกกำลังกายก่อน ป้าจะไป firm หุ่นตัวเอง เดี๋ยวหุ่นหุ่นไม่ดีเดี๋ยวหากินเด็กไม่ได้ แล้วมันจะไม่เป็นอมตะ สันเดอืม เขาบอกว่า อยากจะเป็นอมตะต้องกินเด็ก แล้วเด็กเด็ก เด็กถ้าอยากอยากจะเป็นนี่เอ่อเขาบอกว่า แล้วเธอถ้าเธออยากอยากเป็นนิรันดร์เธอก็ต้องต้องกินคนแก่ เออ แล้วก็เอามาผสมกันแล้วเขาก็บอกว่า แล้วถ้าเรามาเรามากินกันใช่ไหมเด็ก ผู้ใหญ่กินเด็ก อ่ะ เรามากินกัน เธอเป็นนิเธอเป็นนิรันดร์ฉันเป็นอมตะ เข้าใจไหม ทำไมทำไม <chuckles> สิทธิศักดิ์ลูก <chuckles> เดี๋ยวลูกๆบอกว่า โอ้ย อีแม่กูฉันก็เว้าอีหยังดอกอีแม่กูก็ได้ <chuckles> จ้องสิกินแต่เด็ก <chuckles> เอาลูก เนาะโอเคเด้อค่ะเด้อ <chuckles> ขอบใจเด้อขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆไปแล้วเด้อมาดามบู สิทธิศักดิ์ลูกแม่ไปแล้ว เดี๋ยว เย็นนี้ถ้าหนูยังไม่นอนมาฟังเพลงที่บ้านแม่เด้อเขามาฟังเพลงเด้อ ไผกะสร้างว่าซั่นว่า หมายความว่าจั่งใดไผกะสร้าง อืม สิทธิศักดิ์สวัสดีค่ะว่าซั่นว่า น้องทีขอบใจหลายๆเด้อน้องที เดี๋ยวพี่สิไปเบิ่งคลิปให้ดอกบ่ขึ้นก็ได้น้องทีบ่เป็นหยังเอ้าพี่วาด <laughs> ขอบคุณหลายๆพี่วาดหนูสิลงแล้วจ้าพี่วาดจ้าเด็กอยากเป็นอมตะต้องกินผู้เฒ่าไม่ใช่ พี่เนี่ยอยากกินเด็กเพราะพี่อยากเป็นอมตะ แต่ถ้าอยากเธออยากเป็นนิรันดร์เธอก็ต้องมากินพี่ เข้าใจหรือเปล่า เออ <chuckles> กินเด็กเป็นอมตะ เออ แล้วไอ้เธอกินคนแก่ก็จะเป็นนิรันดร์แล้วถ้าถ้าเธอ เธออยากเป็นนิรันดร์ฉันอยากเป็นอมตะ เราก็มากินกันดีไหม ใช่เปล่า อ้าว ได้ยินบอกกินกินเจ ไม่ใช่เหรอสันว่า <laughs> ยาย <chuckles> กินใคร จะกินเธอนั่นแหละเฮงเธอมาอ่อยอยู่นี่ จะกินเธอละก่อนเพื่อนเลยนี่ คักเนาะเอาสัน <laughs> พี่บาท <laughs> หากินเลาะอ้อมแอมนี่ล่ะอันพี่วาด <laughs> บ่ต้องกินไก่หรอกพี่วาด <laughs> กินใครกินใคร กินเธอนั่นแหละ <laughs> ไปไปไปเดี๋ยวค่อยค่อยขึ้นอันตอนแรกประมาณหกโมงเย็นนะหกหกโมงเย็นหรือหกโมงครึ่งประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นอีก อีกรอบนึงแต่ไม่ใช่บ้านนี้นะ จะเป็น Sue DK ฟรีสไตล์เนาะพี่วาดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่วาดเด้อไปแล้วค่ะพี่วาดไปแล้วไปแล้วเฮงพี่ไปแล้วนะ ไปเลยเด้อมาดามบู ไปแล้วไปแล้ว ทุกคนทุกคนนะคะขอบคุณขอบคุณหลายๆ